แต่งเสื้อผ้านะฮะ อันนี้คืออะไร เก็บแล้วได้อะไรด้วย เป็น เป็นเงินเหรอ ดูตูดเลย ตูดกระดิกไปกระดิกมา เป็นเกมแนว เอ้ย เหลือสี่นาที ในการแต่งเสื้อผ้านะฮะ อุ้ย มีของเก็บด้วย คืออะไรอ่ะ แล้วเล่นไงอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ กด E อ๋อ เลือกทรงผม เราเป็นแบบสาวที่ผู้ ผู้ ผู้คนเขาจะชอบกัน ไหนวะ สีไม่เห็นขึ้นเลย โอเค สีแบบสดๆนะ หัวทองทอง เออ นี่แหละ หัวทอง แล้วก็ เอ่อ อะไรคือปัง แล้วจะออกจากตรงนี้ได้ยังไง <laughs> จะออกจากตรงนี้ยังไง เฮ้ย จะออกจากตรงนี้ยังไง เดี๋ยว นี่มันอะไรวะ กระโดดออก อ๋อ กระโดดออกมา แล้วหน้าล่ะ เราจะไปหาใบหน้าจากไหน แต่งหน้า อ๋อ ผู้หญิงสวยๆ เลือกตา โอ้โห แม่งต้องซื้อด้วย อืม โอเค เยี่ยมอยู่นะ <laughs> โคตรลั่นเลย หน้าโคตรฮาเลย เดี๋ยวผมต้องหาเสื้อใส่ก่อน เสื้อไม่มีเลยอ่ะ ใส่ กางเกง กางเกงออกยีนยีนนะ โอเค แล้วก็เสื้อ เสื้อเป็นแบบ เสื้อนี้ดีกว่า โอ้ มันใส่เสื้อทับกัน แล้วจะเอาออกไงวะ ไง <laughs> หน้าโคตรฮาเลย เอ่อ เอ่อ กระเป๋า ส่งกระเป๋า โอ้โห ชุดแม่ง วัวไล่ควายไล่ <laughs> ชุดแบบวัวไล่ควายไล่อะ skin tone อ๋อ เลือกสีผิว เออ นี่แหละ รองเท้า มีรองเท้าไหม ขอรองเท้าหน่อย นี่คืออะไร ถุงมือ ถุงมือก็ สีแดง รองเท้าอ่ะ รองเท้าไม่เห็นมีเลย ไหนว่ารองเท้า เครื่องประดับ โอเค เหลือหนึ่งนาที รองเท้า รองเท้าอยู่ไหน Where my shoe Where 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 วิ่งได้ปะเนี่ย วิ่งไม่ได้ ข้างในคืออะไรอ่ะ โอ้ ไม่ต้องซื้อ วี ไอ พี ด้วย ไม่มีรอง เอ้ย นี่ไงรองเท้า รองเท้าสบายสบาย <laughs> หน้าไม่เข้าตาเลย <laughs> หน้า หน้าตาได้อยู่นะผม แบบชอบ <laughs> แล้วต่อไปผมเล่นเป็นผู้ชายเลยว่ะ หน้ามันโคตรฮาเลย ผมไม่รู้เหมือนกันไอ้เก็บนี่คือเก็บไว้ทำอะไร คุณมีหมวกไหม มันจะไม่มีหมวกให้ใส่ว่ะ อืม มี มี มีหมวกอยู่ หมวกขาวนี่แหละ โอ้โห น้อน น้อนน่ารัก <laughs> ทุกคนก็แต่งเหมือนเจ้าหญิงไปแล้ว ผมแม่งเป็นตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวต่อไปเราเล่นแบบ เออ เป็นตัวผู้ชาย เอาแบบเท่ๆนะ อันนี้ก็ได้อยู่นะ เสื้อ เสื้อค่อนข้างสวยอยู่ เอาสองดาวพอ สองดาวไป เวอร์ชันด้านแฟชั่นแล้วไงวะ ปากสีปากสีผมเข้าชุด แต่ให้สองดาวพอมันเห็นเกิดแล้วในทีวีในหนังสือนิยสารอะไรก็เห็นเยอะแยะ เอ้ย แม่มด นี่ตีแม่มด ถ้ามีหมวกมันจะเข้าเอาไปสองดาวพอ เพราะไม่มีหมวกไง เออ การที่เองมันไม่มีหมวกมันก็เท่านั้นแหละ นี่คือแหละท่าโพสอ่ะ กดได้ไหมอ๋อ เฮ้ย อันนี้เฟี้ยวอยู่ ให้เอาไปสามดาว ไม่ สองดาวพอ สาม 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 อันนี้ อันนี้อยู่อยู่ ท่าเพียวบางคืออะไรวะ เอ้ย อันนี้สวยอยู่ แต่หน้ามัน เอ้ย เอ้ย ท่าสวย อ่ะ เอาไปสี่ ชอบ ชอบ เออ เล่นท่า นี่ นี่ นี่เขามีการเล่นท่าด้วย อ๋อ เหว่งกล้ามโชว์ อ๋อ โชว์รักแร้ <laughs> โชว์รักแร้ นี่ นี่ ตัวเราออกมาแล้ว เป็นไง เป็นไง อ๋อ อ๋อ <laughs> อ๋อ ท่าคาวบอย อ๋อ อ๋อ หน้าโคตรฮาเลย โอ้ย อันนี้เฟี้ยว ผมให้ห้าเลย อันนี้คือแบบ เข้าเซต อันนี้ผมแบบ ไม่เอ็นเอียงเลยนะ นี่คือแบบ นี่คือแบบเซตที่สุดยอดเลย เหมือนแบบ อาจารย์ในโรงเรียนฮอกวอตส์ในเกม ไฟเอ็ม <laughs> อะไรประมาณนั้นเลย เฮ้ยเฮ้ย หน้า หน้าออกเป็นจีน ได้อยู่นะ สวยอยู่ อันนี้สวยอยู่ ผมให้สี่ แต่ผิวไม่ได้ไง อัพสามพอ <laughs> ผิวไม่ได้ ดูเป็นการแหกคงแหกขาด้วย ไม่สุภาพ เอาไปซะ โอ้ อันนี้มันชุดลิเก เอาไปหนึ่งดาวพอ นี่มันลิเก ใครเขาแต่งชุดลิเกมา ถ่ายแบบไหม <laughs> นี่มันนางเอก นางเอกลิเกชัดด้วยเด็มันวิบวับซะจนขาวไปหมด โอ้กี่โคเอิ่ม เอาไปดาวเดียวพอ อย่างไม่รู้แม่งโผล่มาจากเสื้อ <laughs> สองดาวชุดน่ารักผมชอบ ฟ้าตัดชมพูคือแบบน่ารักมาก ผู้หญิง ฟุ้งฟิ้ง ไอตัวหมวกชนะแง่เลยวะเฮ้ย ตัวหมวกเป็นไปไม่ได้ ทำไมเราถึงไม่ชนะ แล้วดูดิตัวหมวกได้ที่สองเองอะ โอ้ แย่จัง เฮ้ย ฉันจะเป็นเป็นผู้ชายแล้วนะ อ้าว หล่นมาที่ไหนวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหน <laughs> ที่ไหน ขึ้นยังไง ขึ้นยังไงฟ้า ขึ้นไม่ได้ อ๋อ มีบันได สวัสดีฮายอน <laughs> ฮัลโหล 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 lady
Hello.
โอ้ มีคนตอบด้วยว่ะ
Oh God.
หน้าเราก็ออกจะน่ารัก ทำไมถึงไม่ได้ที่หนึ่งวะ
Just chilling out here.
ฮาราจูกุ อ๋อ ธีมเดินญี่ปุ่น
Nobody.
อ๋อ มันมีชื่อธีมอยู่ข้างบน ไม่รู้
Should I put my jeans?
เป็นผู้ชายไป เราเป็นผู้ชาย เลือกเพศนะ เอ้ย เอ้ย เลือกเพศต้องว่า skin tone ใช่ไหม ไหนวะ <laughs> ไหนวะ เอ๊ะ skin tone เหรอ ตรงนี้ ใช่ไหม ไม่นี่ นี่ไม่ใช่ตัวเลือกเพศ เราต้องเลือกเพศตรงไหนอะ เอ๊ะ เลือกเพศตรงไหนวะ แต่งหน้าเหรอ อ๋อ โอเค แม่งเหี้ยมมาก <laughs> แล้วดูจุดนี้แม่งอยากอ่านเลย เราจะไปเอาอกสามศอกเบิ่มเบิ่มคือลืมอย่างไรวะ ไม่สามารถใช้ได้เพื่อเราจะเป็น อ๋อ โมเดลผู้ชาย ใช่ นี่ อ้าว หน้ามันก็ต้องเลือกใหม่เลย เอ้ย ธีม ซี เจ ใช่ไหมเนี่ย <coughs> มันก็ต้องเสื้อขาวเลยวะ ฮาราจูกุ จุกจุกจุก ไม่ จี ที เอ ผิวดำ ต้องผิวเป็นผิวดำ เกมกดวิ่งไม่ได้ด้วยให้ตายเลย ซี เจ หน้าแบบไหนวะ หน้าแบบนี้แล้วกัน อืม รออยู่ แล้วก็คืออะไรทำผม โอ้ ผมแม่งทรง ซี เจ ไม่มี โอ้ย รอ ฮาราจูกุเลย ไม่ใช่ ซี เจ แล้วเองเป็นใครนะ โอเค ฮาราจูกุใช่ไหม ไม่สามารถใส่ได้ อ๋อ เป็นโซนผู้ชายคือตรงนี้อย่างเดียว นี่แหละสวย แล้วก็ใส่เสื้อ โอ้ เสื้อเองมัน ลบเสื้อก็ไม่ออกได้ อ๋อ โอ้ แม่งใส่ทับเลยนี่ว่า เอาออกยังไงอะ เสื้อ ออกไม่ได้ด้วย ใส่แล้วใส่เลย เอาเข้าไป ใส่แม่งทุกสี <laughs> ใส่ทุกอย่างดู เสื้อสเปะสปะ สโปะไปหมดแล้ว อืม เอาเข้าไป ไง เสื้อลาย ลายเราจะเฟี้ยวๆหน่อยนะ เออ ผู้ชายมันมีของใส่เล่นน้อยว่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบของผู้หญิงอ่ะ เออ เข็มพูไป ฮาราจูกุไงฮาราจูกุ นี่แหละผู้ชายฮาราจูกุก็จะแต่งตัวแนวแนวนี้ชีวิตจริงแม่งก็อย่างนี้แหละ <laughs> ชีวิตจริง อ๋อใส่พวกนี้ได้เหมือนกัน เออนี่แหละโอตาคุชัดๆโอตาคุโอตาคุ ไง หล่อวะล่ะน้องอืม พี่เนี่ยของจริง กระเป๋า ลองเลือกกระเป๋าสะพายข้าง งอ กระเป๋าดำไปเด้ นี่แหละ โอตาคุโอตาคุ <laughs> นี่แหละโอตาคุ มี figure ในมือไหม อยากเอามาถือให้มีคนแต่งเหมือนแบบเด็กญี่ปุ่นอ่ะเออน่ารักไว้สีทองว่ะ สีทองคืออะไรโอ้สีทองบวกยี่สิบธรรมดาคือสาม ถือถือน้ำมะพร้าว <laughs> ดูเด็เนี่ยฮาราจูกุชัด ว่าตรงไหนมันก็จะฮาราจูกุเดี๋ยวเราโคตร match กันเลย <laughs> เดินหนี ว่าต้นนี้แม่งตั้งพันห้าแล้วเรามีกี่บาทเรามีร้อยกว่าบาทเอง นี่คืออะไรเข็มขัดอ่ะ อ๋อมีแว่นแบบเอ้ย ซับโยโบร หูฟังหูฟังสีดำ ไง เนี่ยโอ้ยฮาจูกุ ไม่มีจูกุกว่านี้อีกแล้ว โคตรเท่อะผมบอกเลย มีท่าแบบเบิ่มๆ เอ้ยอันเนี้ยแบบเข้าเทรนอยู่เอาไปสามผมชอบแนวนี้เลย ถ้ามีแฟนแต่งแนวนี้ไม่ไม่มีทาง <laughs> ไม่คนบ้า เอิ่ม กูบ้านไหนของเองอันนี้มัน อเมริกันสไตล์ ผมก็ไม่มี ท่าหนึ่งสองสามสี่ไม่รู้แม่งคืออะไร อ๋อเราสามารถ mark ท่าได้ นี่ว้าโคตรหล่ออ่ะโอ้ฮารุจูกุ I love you bro อ่า งา งา <laughs> เท่เท่มากเลย ฮาราจูกุ เอ้ย อันนี้น่ารักอยู่ โอ้ย โอ้ย เป็นคนจริงๆที่หลงรักเลยเนี่ย เอาเลยสี่ ว้า ถ้าแหกขามาเลยเดี๋ยวจะปัดเหลือสามนะ ไอ้แหกขาพเยอะพเยอะพเยอะแบบ อ่า โอเค น่ารักอยู่ อันนี้ก็ได้อยู่ ชีวิตจริงเคยเห็นคนแต่งตัวงี้ด้วย เอาไปสามพอ ไหนดูสิ คนต่อไปเอ้ย อันนี้ อืม ประหลาด ประหลาดตรง ผมเองเนี่ยแหละ ไอตัวหมวกเนี่ย ผมก็หมวก มันดูไม่ค่อยแมทเอาไปสองพอ ไอ้จริงๆมันจะแมทถ้าตรงนี้มันไม่มีลายสีนี้ เซนส์แฟชั่นผมแบบ nonsense มาก ปกติไม่แต่งตัว <laughs> เสื้อยืดกางเกงยีน ไม่ก็กางเกงสามส่วน อันนี้สวยอยู่ สามพอ ของเราล่ะ ฮาราจูกุของแท้โอตาคุด้วย อันนี้มัน ไม่ฮาราจูกุ อันนี้มันชุด ชุด ชุดงานเลี้ยงอะไปสองดาวพอ กดท่าของคนอื่นได้ไหม กดไม่ได้ โอ้มีท่าแหกด้วย <laughs> เอ้ย อันนี้เฟี้ยวอยู่ เฟี้ยวอยู่ เคยเห็นคนแต่งชุดอย่างนี้อยู่ สี่ ถ้าแหกขารัวๆจะลดดาวแล้วนะ โอเค ไม่แหกรัว เราต้องได้ป่าวะที่หนึ่งไหมโอ้ ไม่มีขี้โกงอะ คนไทยนึกว่าแคทเนี่ย โอ้ อะไรวะ ออกจากฮาราจูกุขนาดนี้ ถามใครใครก็บอกใช่ โอ้ เกม ก็วันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็บ๊ายบาย ฮัลโหล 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 ไปดีกว่า